สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 13 ตุลาคม 2563 ครับ คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบความรุนแรงระหว่างพายุนากังนะครับที่จะเข้าประเทศไทยเริ่มมีอิทธิพลต่อประเทศไทยพรุ่งนี้ครับ กับพายุโพดุล เมื่อปีที่แล้ว กับพายุนากังที่จะเข้าพรุ่งนี้ รุนแรง เป็นยังไงครับใกล้เคียงหรือแตกต่างกันอย่างไรพรุ่งนี้ภาคอีสานเจอแน่ครับชมรายละเอียดในคลิปครับ ก่อนอื่นมาดูข้อมูลของพายุก่อนนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าประเภทของพายุและความรุนแรงอันไหนแรงน้อยแรงมากกว่ากันนะครับ แรงน้อยแรงมากก็หมายความว่ามีลมแรงมากมีฝนตกหนักมากน้ำท่วมจะเกิดขึ้นและมีผลกระทบอันไหนรุนแรงกว่ากันไล่ไปตามลำดับชั้นนะครับ ประเภทของพายุนะครับพายุ depression นะครับจะมีความรุนแรง น้อยที่สุดในบรรดาพายุที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับก็คือ เขาจะแยกว่าเป็นพายุ depression เขาแยกจากความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางของพายุนะครับ พายุ depression จะมีความเร็วลม สูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางไม่เกิน 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเรียกว่าพายุ depression แรงกว่า depression ขึ้นมาก็เรียกว่าพายุโซนร้อน ความเร็วลมมากกว่าพายุ depression แน่นอน แต่ไม่เกิน 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางนะครับ ต่อไปรุนแรงที่สุดที่เคยเข้ามาในประเทศไทย ก็พายุไต้ฝุ่น อันนี้มีความเร็ว ลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางมากกว่า 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มากก็รุนแรงมากกว่าพายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่นที่เคยสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับประเทศไทยมาแล้วก็คือพายุไต้ฝุ่นเกนะครับ หลังจากนั้นยังไม่มี พายุที่เข้ามาในประเทศไทยที่มีความรุนแรงเท่ากับพายุไต้ฝุ่นเกอีกนะครับ แต่ก็มีเมื่อปีที่แล้วมีพายุโพดุลก็เป็นไต้ฝุ่นเหมือนกันครับแต่ความรุนแรง ไม่มากถึงขนาดพายุเกนะครับคือพายุแต่ละพายุที่เข้ามาในความรุนแรงกับมากน้อยต่างกันขึ้นอยู่กับความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางนะครับ และก็ ความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุ คือเวลาพายุเขาเข้าฝั่งมานี่พายุเขาจะอยู่ในทะเลหรืออยู่ในมหาสมุทรนะครับเวลาเขาเคลื่อนตัวเข้าฝั่งขึ้นฝั่งมานี่ จะสร้างความเสียหายและก็ผลกระทบกับพี่น้องประชาชนผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมใน ภาคพื้นดินนี่ มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับประเภทของพายุ ถ้าเป็นประเภท depression ก็ รุนแรงน้อยกว่าถ้าเป็นพายุ โซนร้อนหรือไต้ฝุ่นก็รุนแรงมากขึ้นตามลำดับก็เหตุที่จะส่งผลกระทบมากหรือน้อยก็เป็นเพราะ 1 เป็นประเภทพายุอะไรนะครับ 2 นอกจากประเภทพายุแล้ว ยังมีความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุด้วยนะครับ อันที่ปรากฏในตารางนี้ก็คือ ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอันนี้เขาจะแยกเป็นพายุอะไรเป็นพายุอะไรแต่ตัวที่สองที่จะสร้างความรุนแรงมากน้อยก็ความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุ นะครับ คนละอันนะครับ ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางเนี่ยเขาจะแบ่งประเภทพายุแต่ความเร็วลมในการเคลื่อนตัวนี่ถ้าเคลื่อนตัวเร็วมากก็เป็นสร้างความรุนแรงได้มากถ้าเคลื่อนตัวไม่เร็วมากก็สร้างความรุนแรงไม่มากนี่ครับ เหตุของการจะสร้างความรุนแรงมากหรือน้อยก็อยู่2เหตุนะครับคือเป็นพายุอะไรกับเคลื่อนตัวของพายุเร็ว เร็วหรือช้าครับ ทีนี้มาดูเมื่อปีที่แล้วพายุโพดุลครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพายุโพดุลที่เข้าประเทศไทยนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ เป็นพายุไต้ฝุ่น แน่นอนครับแน่นอนความเร็วแน่นอนครับความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง ต้องมากกว่า118กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ข้อมูลนี้เราไม่ได้ไปค้นมาเมื่อปิดเขาความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางเท่าไหร่และความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราไม่ได้ค้นมาเพราะว่ามันเป็นพายุที่ผ่านไปแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ นำมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเขาเป็นประเภทพายุไต้ฝุ่น นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคงจะจำได้ว่า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเท่าไหร่ นะครับน้ำท่วมกี่จังหวัด ต้นไม้หัก ถนนขาดเสาไฟฟ้าล้มไปกี่ต้นพี่น้องคงจะจำได้นะครับ แล้วก็นี่แหละครับพายุโพดุลเมื่อปีที่แล้วเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ ทีนี้พายุที่จะเข้า ไวๆนี้ก็คือส่งผลกระทบต่อประเทศไทยประมาณ14ตุลาคมเป็นต้นไปดูครับ เขาชื่อว่าพายุนากังนะครับ จากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าจะเริ่มส่งผลกระทบกับประเทศไทย14ตุลาคมเป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้แหละครับ14ถึง16ตุลาคม เขาเป็นพายุโซนร้อนนะครับเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับโซนร้อนก็คือนี่ครับ โซนร้อนในความเร็ว ไม่เกิน118กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางนะครับพายุนากังเป็นพายุโซนร้อนนะครับ ส่วนเมื่อปีที่แล้วพายุโพดุลเป็นพายุไต้ฝุ่นความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางมากกว่า118กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พายุที่จะเข้าพรุ่งนี้ เป็นพายุโซนร้อน ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง สูงสุดไม่เกิน118กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ที่เขาบอกว่าเป็นพายุโซนร้อนอยู่นี้ ก็เป็นข้อมูลนะ 17 นาฬิกา 13 ตุลาคมนะครับเป็นข้อมูลประกาศเตือนฉบับ 5 ของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 13 ตุลานะครับ ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง ของพายุนากัง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นพายุโซนร้อนเพราะไม่เกิน 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกเรื่อยๆนะครับ คาดว่าจะ ผ่านเกาะไหหลำและเข้าอ่าวตังเกียและขึ้นสู่ฝั่งประเทศเวียดนาม 14 ตุลาหลังจากนั้นก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยต่อไปนะครับ แต่อย่าประมาทนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลนะ 17 นาฬิกา 13 ตุลา 63 แต่ความเร็วใกล้จุดศูนย์กลาง มีโอกาสเปลี่ยนและเร็วขึ้น ถ้าเร็วขึ้นมากกว่า 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่จะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับและความเร็วในการเคลื่อนตัวของพายุนี่ถ้าเคลื่อนตัวเร็วมากขึ้นก็จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าประมาทติดตามข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่สายด่วน 1182 สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะดูจากเว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือเป็นภาษาไทยพิมพ์เข้าไปหาใน Google เลยนะครับพิมพ์คำว่ากรมอุตุนิยมวิทยาแล้วกดค้นหาครับก็จะไปอ่านข่าวประกาศเตือนซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกข่าวประกาศเตือนฉบับต่อไปเป็นฉบับที่ 6 เขาจะประกาศอีกเวลา 5 ทุ่มวันนี้ พี่น้องที่สนใจพายุนี้จะเพิ่มความรุนแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นหรือไม่หรือจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันหรือจะทรงตัวเป็นพายุโซนร้อนต่อไปจนเข้าฝั่งและมีผลส่งผลต่อกระทบต่อประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ก็ติดตามข่าวได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาและสายด่วน 1182 นะครับ สวัสดีครับ